สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้ไว้ได้ออกมาทุ่งนะคะ ก็ช่วงนี้ก็จะห่างหายทุ่งไปหน่อยเนาะ เพราะว่าเขากำลังใส่ ปุ๋ยหรือว่ายานะ เพราะว่าหญ้ารกเหลือเกินนะคะ อันนี้คือที่นาอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะพาชมแถวคลองที่เคยแล้งน้ำนะคะ ตอนนี้ก็จะมีความสวยงามขึ้นมาข้างหน้ามองไปนะคะ ข้าวกำลังแตกรวงนะคะ แตกระ แตกกอ <laughs> ขออภัยนะคะ ไปไปพูดผิด ขับ รถมาเที่ยวชมนาไกลหน่อยก็เลยแบบ ไม่ มันตื่นเต้นเนาะ <laughs> เนี่ย ข้าวกำลังแตกกอนะคะ แต่ข้างหน้าเดี๋ยววายจะพาไปชมนะคะ หาข้ออ่าเปรียบเทียบจริงๆว่านา นาไร่ที่เคยทำประจำเนี่ย กับนาไร่ที่ทำสวน ผสมเนาะ ผสมด้วยการปลูกปลูกกระเจี๊ยบ จะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยว ค่อยๆเดินนะคะ เพราะว่า ว่ายังไม่เคยเข้ามาซอกแซกแถวๆนี้เนาะ ต้นยูคานะ ตัดไปแล้วก็แตก โอ้โห สวยงามเลย ได้ผลผลิตดีนะคะเพื่อนๆ ใครมีที่ทางดีๆเนาะ ปลูกก็ดีเนาะ ไม่รู้จะอยู่นานไหม เพราะว่าดูดูรากเขาเนาะ แช่น้ำเลยนะคะ ริมบ่อ ริมสระ นี่ มองไปนะคะ ลึกมากเลย บัวชูช่อชูชันสวยงามมากเลยนะคะ นี่ข้างๆข้าว เนี่ย มีท่านหนึ่งบอกว่านาที่ใส่ สารเคมีจะดูที่ปลายนะคะ เห็นไหมคะไวๆเต็มๆเลยนะคะ วันนี้ไวๆก็ไม่ได้เอาแมทมาอีกแล้ว อืม ดูนะคะ ดูนะคะ อืม เดี๋ยวจะพาไปชมที่นาอีกที่หนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้ดูตรงนี้ก่อนนะคะ เปรียบเทียบกันเนาะ ว่านาที่ทำนาข้าวโดยเฉพาะแล้วก็ ไม่ได้ทำนา ไม่ได้ทำปลูกอย่างอื่นเนาะ ก็จะสวยงามนะคะ หันมาดูข้างนี้บ้าง นี่ไง พอได้รับน้ำเนาะ บัวก็เริ่มมีชีวิตชีวาขึ้นมานะคะ แต่เสียดายนะ ลงไปเก็บไม่ได้เพราะ บ่อน้ำลึกมากนะคะ ที่นี่เรียกสระหรือเรียกบ่อก็ไม่รู้เนาะ ถ้าได้เป็นสระเนาะ ทุกที่ทุกทาง หืม กลิ่นยามาแล้วนะคะ กลิ่นยาฉุนเลย อืม เดี๋ยวข้างหน้ามองไปนู่นเหลืองๆออกมองเหลืองๆนะคะ นั่นแหละ นาไร่กระเจี๊ยบที่บายบายเคยพาไปชมเมื่อปีที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมนะคะ ถึงปีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่า ต้องไปดู อะไรเอ่ยนี่ อ๋อ ที่ดักปลาเขา เอา อืม เราก็มาชมบัวเนาะ ว่า เมื่อได้น้ำแล้วเขาก็สดชื่นมีชีวิตชีวาขึ้นมาเนาะ นี่ไง ดวง ตะวันยังไม่ ลับเลยนะคะ ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกากว่าๆนะคะ แล้วก็ชมทุ่งตรงนี้ไป เดี๋ยวจะพาไปเปรียบเทียบกับที่ที่หนึ่งนะคะ ร่มรื่นร่มเงา เห็นใบไม้เขียวๆเนาะ ใช้สารเคมีบางทีก็ต้องใช้แหละเนาะ เนี่ย ใบเหลืองๆ ใบไม่ไหม้ที่เขาพูดเนาะ เป็นตามที่เขาบอกจริงๆ ก็จะประปรายอยู่นะคะ ถ้าลำพังจะให้ยาผสมที่เขาฉีดลงไปเนาะ ไม่จะโดนทุกใบทุกยอดก็ไม่ไม่ได้เนาะ ก็ตามนั้นเนาะ ถ้าไม่มีสิ่งที่จะมาช่วยเขา ชาวนาเขาก็มีแต่หญ้า มีแต่อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นปัญหานะคะ ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบเนาะ เพลินๆนะคะ ยามเย็นยามเช้า ยามเช้าพบกับอากาศอันบริสุทธิ์ อ่า เรา เนี่ย ตรงนี้เนาะ รู้สึกว่าจะ จะสวยกว่าทางโน้นเนาะ มันจะเป็นร่องน้ำนะคะ น้ำไม่ไหลเขาเลยไม่ใส่ที่ดัก ไม่ดักนะคะ ไม่ดักปลาเนาะ นี่ก็ไหลมาจากตรงนี้เนาะ น้ำพอแล้วเขาปิดไม่ให้น้ำไหลไปสู่ที่นา เดี๋ยวจะท่วมข้าวใช่ไหม ก็สวยงามนะคะ ดอกบัว กำลังสวยงามเลยนะคะ เพลินๆนะคะ เพลินๆชายกลางทุ่งนานะคะ มีต้นว่า ต้นว่านะคะ ก็มองไปไกลนะคะ ก็จะเขียวชอุ่มเลย ก็ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่นาอีกที่หนึ่งนะคะ เราจะมาเปรียบเทียบกันเนาะ ไป ไปกันเถอะ ไปกันเถอะ ไปกันเถอะ